อะไรเริ่มแล้วเหรอเริ่มก็เริ่มโอเคฮะวันนี้เราก็จะมาทำอาหารกันนะครับทุกคนวันนี้เมนูของเราก็คืออกไก่ เหี้ยๆธรรมดานี่แหละแต่ว่าทุกคนเนี่ยติดกับภาพอกไก่ที่มันแข็งมันฝืดติดคอ นะก็แต่ความจริงก็มีวิธีทำก็คือเอาไปหมักนะฮะอะไรพวกนี้เราก็จะมาทำแบบง่ายๆกันเลยเพราะมันก็เป็นเมนูที่เขาเรียกว่าไอ้ clean food นะน่าจะ clean นะเพราะว่ามันเป็นอกไก่นะฮะไขมันต่ำนะแต่เราก็ต้องลอกหนังออกด้วยนะครับนั่นแหละอ่ะก็มาดูมาดูมาดูอุปกรณ์เรานะอลังการที่สุดนี่ฮะอย่างแรกฮะ กระทะเทฟลอน แล้วก็ตะหลิวแล้วก็ผักเราใช้เป็นไอ้กะหล่ำปีสับครับ อร่อยฮะนี่ฮะอกไก่ร้อยกรัมโดยประมาณจากสายตาและความรู้สึกและนี่ครับคือพระเอกของเราคือซอสหมักผัดจิ้มยี่ห้ออะไร King Kitchen ไม่ได้โฆษณานะฮะแต่มันดีจริงๆนะขั้นตอนแรกครับเราก็ หยิบช้อนมาฮะ นี่ฮะเพื่อจะตวงครับคิด Kitchen King Kitchen เราเปิดฮะ เขาบอกว่าใช้แค่ หนึ่งช้อนชาพอแต่เยอะไม่ดีโซเดียมมันมีอยู่นะฮะต้องระวังโซเดียมด้วยนะครับเวลากินแต่คนที่ไม่ strict มากก็แล้วแต่มึงฮะเอาไม่ใช่นะสักหนึ่งช้อนชาครับแค่นี้ปุ๊บ ชัวร์ ใส่เข้าไปยุบนะครับหนึ่งช้อนชา ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็เอามือเนี่ยคลุกแม่งเลยฮะ ตึบ ให้มันทั่วๆกันครับนี่ อย่าลืมล้างมือก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะเค็มกว่าเดิม นี่ฮะคลุกครับให้มันเข้ากันเข้าเนื้อทุกอนูฮะ นี่ครับ คลุกไปฮะ เรียบร้อยครับคลุกเสร็จแล้วก็พอคลุกเสร็จคลุกเสร็จแล้วก็ เนี่ยเอาจานมาปิด แล้วก็ รอสิบห้านาทีครับโอเคเดี๋ยวรอดูกัน ครับตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะฮะเราก็จะมาทำไก่กันเลยขั้นแรกครับเราก็ เหี้ยตก เอาเอากระทะไปเติมน้ำเติมทำไมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมเติมแล้วก็เปิดไฟ เอ้าไม่ติดเอาใหม่ เอ้ยติดแล้วไฟไม่ต้องแรงมากครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะไหม้ฮะขั้นแรกครับเราก็รอให้กระทะมัน ร้อนมั้งเรารอดูปฏิกิริยาน้ำในนี้นะ เตรียมจานนะเตรียมจานให้เรียบร้อยฮะ นี่ฮะจานใหญ่มากของนิดเดียวฮะ แค่นี้ครับจบนะได้โปรตีนได้อะไรส่วน คาร์โบไฮเดรตไม่ต้องไปสนใจมันมากเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตมันเป็นสารอาหารที่หาโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายเดินไปก็เจอแล้วนะคาร์โบไฮเดรต นะไม่ต้องกังวลครับว่าเราจะขาดคาร์โบไฮเดรตครับ เราก็หาอย่างอื่นกินทดแทนได้นะนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะเราก็ทำการใส่ไก่อกไก่มหากาฬลงไปเลยฮะนี่แน่ เช็ดรอ แล้วก็ขี้มันออกครับ หอมสาดนะรอฮะรอ ค่อยๆทำ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะหอมแล้วคราวนี้ เราก็รอพริกรออะไรเข้าไปเฉย นะ ช่วงนี้เห็นคนเขานั้นไงฮะ มีกระแสอาหารสุขภาพเราก็กินผมว่ากินมาเรื่อยๆนะ วันไหนมีโอกาสก็กินฮะ วันไหนไม่มีก็ ก็พยายามฮะ วิธีทำนี่เราก็เลือกวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำ อันนี้นี่เราไม่ใช้น้ำมันนะเราใช้น้ำเปล่าฮะ แต่กระทะนี่คุณใช้เทฟลอน นะฮะมันจะได้ไม่ติดกระทะครับ ใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้วฮะ ก็ว่าแล้วแต่นะฮะว่าชอบ สุกๆเกรียนๆเกรียมๆขนาดไหนนะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่เรียกว่าโคตรง่ายไม่ต้องสำหรับใครที่กลัวน้ำมันเมนูอย่างนี้นะสบายครับเพราะแม่งไม่มีที่อะไรกระเด็นออกมาเลยเห็นไหมสบายฮะ ดีครับไม่มีอะไรกระเด็นออกมาเลยเราก็จะไม่ต้องกลัวน้ำมันว่าน้ำมันจะทำร้ายเราได้นะครับ สบายสบายฮะ ก็พลิกบ้างนะฮะเดี๋ยวแม่งจะสุกอยู่ด้านเดียวแล้วก็จะไม่ได้แดกกัน ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มมาหอมฝุดๆ เราไม่ต้องทำอะไรอลังการฮะเอาที่บ้านๆกินให้มันได้ก็พอฮะ เราทำอลังการไปแดกไปแป๊บเดียวก็หมดเหมือนเดิม นี่แดกไปก็เออ มันก็พลังงานก็ แล้วแต่ นี่ก็ พอน้ำแห้งก็แปลว่าใกล้ได้แล้วฮะดูน้ำจากตอนแรกเยอะๆในตอนนี้ก็น้ำก็โดนดูดเข้าไปในไก่หมดแล้วคราวนี้ไก่เราก็จะไม่ ไม่แข็งแล้วฮะเห็นไหมดูที่ texture มันแบบ มีเสียงด้วยเวลาตี <laughs> ตอนนี้มันโคตรหอมจริงๆบอกเลย โอ้ยหอมหอมกลิ่นไหม้ป่าวะไม่น่าใช่นะ ดีครับก็ได้ทำไปนี่ไงนี่ไง อร่อยครับอร่อย อาหารคลีนฟู้ดทำง่ายครับ ปรุงแต่งนิดหน่อยได้ครับแต่ว่าปรุงแต่งเยอะนี่ก็ไม่ดี เพราะว่าน้ำซอสหรือพวกอะไรเงี้ยมันก็ยังพอมีพลังงานอย่างช้อนเมื่อกี้ก็ สามสิบแคลอรี่นะถ้า ไอ้หนึ่งช้อนชาฮะ โอเคใกล้ได้แล้วก็ได้แล้วโอเคนะฮะโอเค โอเคเลยเนี่ยเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยอ่า หมดละอ่า โอเคปิดไป ปิดไปไปไปที่จานไปที่จาน ขั้นตอนต่อไปฮะ เทใส่จานนะจัดให้สวยงาม เอาน้ำไปเก็บ แล้วก็ นี่ฮะผักครับ สวยงามนี่ครับเรียบร้อยฮะโอ้โหมีควันขึ้นด้วย ซูมซูมซูมหาควันซูมหาควันมองหาควัน โอ้โหสุดยอดนะ นี่ครับคือเมนูอกไก่ เชี่ยๆคืออกไก่มหาการเป็นเมนูที่บ้านๆแต่อร่อยให้สารอาหารดีครับแคลอรี่ต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพทุกคนนะครับผมในจุดนี้นะอ๋อกินกิน นี่หมดจานนี้นี่คาดว่า อย่างโหดเหี้ยมก็น่าจะสองร้อยแคลอรี่มั้งเออสองร้อยไม่ถึงสามร้อยแล้วเราก็สามารถเอาอะไรมากินเพิ่มเนี่ยกินกับนมก็ได้ฮะอย่างนมนี้ก็ดีครับเนี่ยเห็นไหมแค่เนี้ยนมก็มีเขาเรียกอะไรคาร์โบไฮเดรตตั้งสิบสี่กรัมแล้วนะก็ บอกแล้วคาร์โบไฮเดรตหาง่ายครับตามผลไม้ผลไม้เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะฮะก็นี่เลยครับคืออกไก่ของเราสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าไม่แน่อาจจะมาทำให้ดูกันอีกก็ได้นะใครก็พอลองทำแล้วก็อย่าลืมทำแล้วก็ถ้าใครทำแล้วก็กินได้ก็บอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวลองแดกดิ อร่อยครับไม่เค็มเกินไป ไม่ฝืดคออร่อย ไม่ได้ชมตัวเองนะหรือว่าถ้าใครอยากกินกับพวก ketchup เพิ่มอีกก็ได้ครับพวกซอสมะเขือเทศหรืออะไรนะถ้ามันยังหวานไม่พอหรือว่าก็นี่ฮะถ้าจะอร่อยก็นี่เลยหยอกพริกเพิ่มแม่ง นี่ฮะนี่ เพิ่มความหอมกรุ่นแม่งเลย แม่งไม่ออกแม่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเยอะไปอีกอืม อ่ะ นี่แหละฮะทีนี้มันก็จะมีความสไปซี่เพิ่มขึ้นโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม